กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับ อ่ะครับตอนนี้ทางเอสวิไลครับเดินทางมาอยู่ที่วัดปูหาเก้าซีครับ อ่ะหลังจากเข้าได้ชุดล่างไปแล้วนะครับ อ่ะมื้อนี้ทางเอสวิไลครับพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับ อ่ะมาติดตามชุดบนน้ำปูนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะว่าแนวทางชุดบนนะครับปูหาเก้าซีงวดนี้ อ่ะสิได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี นะครับ ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจกันบอ อ่าครับเข้ามาเบิ่งมาชมครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ทางช่องวิไลแน่แล้วก็ให้ปูนำนะครับ ให้กำลังแรงใจ อ่าแนวทางนะครับก็มีเขามีรถเป็นเรื่องธรรมดา อ่าแต่ว่าแนวทางของปูจะรุดเป็นส่วนหน่อยนะครับ เอฟ ซี ที่เป็นขาประจำนะครับในรอบปี จะรุดเป็นส่วนหน่อย แต่ว่าถ้าได้รุดแล้วนะครับอ่าเดินต่อเนื่องยาวๆ แล้วก็จังจะมีหลุดนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับแนวทางมีเขามีหลุด อ่าเฮาก็ให้กำลังใจปูไปนํนะครับ เอฟ ซี อ่าครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮามาสัมผัสสดๆกับปู มากราบนมัสการปูพร้อมๆกันครับ กราบนมัสการครับปู
เจริญพร
ครับอ่าได้ชุดล่างแล้วอยากได้ชุดบนนี่ปูมัน
ชุดบนเนาะ
ครับปู มาให้ปูเขียนเบิ่งให้ทำกันนะครับ เอฟ ซี ชุดบน
รุดดีแท้
รุดแล้วก็เข้าแล้วปูบัดนี้
บน
ครับปู
โอ้ยังมีอีกหลาย
เอาด้านที่ปูเขียนครับปูมันเป็นจังไดปูปากกาก็ได้แห้งเร็ว
ต้องถือล่มบ่
เพราะปูหนาแรงมัน เปียงมือ
จับคู่ให้โลด
วิ่งหกเม็ดเดียวว่าปูงอน
เม็ดเดียว
อ๋อบนวิ่งหกเม็ดเดียวนะครับ เอฟ ซี
โอ้ยลืมมัน ให้หกศูนย์สบาย เพิ่มให้ตัวหนึ่งเพิ่มให้สองตัว
ครับปู ครับปู ปูสิจับคู่เลยนะครับเลขวิ่งตัวเดียวฟันไปที่หก หกศูนย์
หกหนึ่ง หกสอง
หกสอง
หกสาม หกเก้า เพราะว่าเลขชุดบ่ได้ลงให้สบายอยู่สองคู่กับหกห้า
อืมครับ
ก็สิว่าห้วยไร่ก็ยังมีกัน
มีหกศูนย์กับหกห้าบ่ปู
เพราะว่ามันให้ อันนี้มันให้ให้เต็มเลยนะมันจะมีหกศูนย์นำกับหกห้านำแต่ว่ามันเป็นเลขตัวที่บ่มายาก มายากกันนะที่ในในสูตรอะนะ
อืมปู
ก็เลยบ่ลงให้สบาน่ะนะ
ครับปู
ลงให้พ่อใหญ่ไร่นี่ล่ะพ่อใหญ่ไร่นี่ล่ะ วิ่งหกตัวเดียว
มีเท่านี้บ่ปู
จับไปเท่านั้น
อืมหกคู่เน้นๆเลย
ต้องไปหลายดอกคันหลายก็สิคันมันเข้ามันบ่ได้ไปเข้าไปหลายดอก มันสินั่น
บ่ได้เข้าหลายตัวหรอกที่ปู
อืมมันสิอั่นมั่วหลาย
อืม อ่า
จับเลขสามตัวให้
จับให้ เอฟ ซี นำเนี่ยปู
ถ้ามันเข้า
ปู
วันไหนมันนั่น
อย่าลืมว่าห้าเก้าสามด้วยวันหนึ่งเกียบมันออกสายาปูห้าเก้าสี่นะครับ เอฟ ซี
งวด
สุดสามตัวเมื่อกี้นี่นะครับ
งวดว่าไหนนั่นเพราะว่าเล่นดักร้อยเขาอยู่นะหาตัวเดียว
ที่ปูได้สายาหาเก้าซีก็คือแตกหาเก้าซีนะครับ เอฟ ซี แล้วก็งวดที่ผ่านมาสองสามมือที่ผ่านมานี้เอง ห้าเก้าสามนะครับ อ่าปูมีสุดสามตัวฝากนะครับ ศูนย์ หกสาม ศูนย์หกห้า
นี่ล่ะ
ศูนย์หกสอง กาสรุปแล้วนะครับ เอฟ ซี สองตัวปูตัดไว้ให้แล้ว ปูตัดไว้ให้แล้วสุดสองตัว แล้วก็เพียงแต่ว่าเอาศูนย์มาเป็นหลักร้อยแม่นบ่ปู
ศูนย์มันเป็นหลักร้อย
อืม อ่าง่ายๆสามคู่แขนแขนได้มันบ่ปู
สามคู่ เน้นหกสาม
แตกในแม่เนาะปูศูนย์หกสามบ่ปูตัวนี้
ศูนย์หกสามเลย
แตกสามตัวที่ว่าได้เปลี่ยนสายยาอีกบ่ปู
เปลี่ยนดอกสัญญาเก่านี่แหละดีแล้ว
เอาสายยาเก่าเนี่ยที่ขอได้มันแตกเนาะปูเนาะ
ก็มันถือ
อ่าเอฟซี
ถือก็ดีจะนำผู้
แล้วแล้วมันบ่ปู
เอฟซี
ห้าเก้าสามเมื่อกี้นี่ เอฟ ซี ก็สิรู้กัน แต่ว่าสายาปูห้าเก้าสี่นะครับ สิวเสียด
นี่แหละนี่ก็ดีละ
อ้าว แคปหน้าจอครับ ปูมั่นใจครับวิ่งหกเม็ดเดียวเลยมันปู
หกสามหกไม่เดียว ตัวหกศูนย์กับหกห้าซ่อมสบาไว้ลง แต่สุดเต็มมันนั่นแหละมีแต่นี่เอาตัดไว้คู่นี้
โอ
เลยตัดหกศูนย์กับหกห้าออกเลยมาลงให้
้ ครับ อ๋อถือว่าเอามาให้ ทางช่องวิไลให้โชค
ก็ถือว่า บ่มี
เดี๋ยวสิได้ส่งไปให้สบาใหม่ติ
บ่มันสิบ่ว่าคือบ่มี เวลา
อ่าอ๋อลืมปูลืมเอาเลขดับให้
ว่า
อ่า
คันผู้มักเลขดับก็ซื้อโลดนะนะหกแปดก็ได้
ครับ
เพื่อน W
อืม
บ่แม่นสามารถคอมเมนต์แต่ว่าอันดับ แปดมากันหกแปดห้าแปดจังได๋ก็พอดับน่ะจังว่าได้กันเป็นตัวมันดับน่ะไว้
แปด งวดนี้บนดับแปด ปูดับแปดทุกหลักแม่นบ่ปู
ทุกหลักดับหลัก
ทั้ง
แปด
หลักร้อย หลักหน่วย หลักสิบ
บ่บ่เกี่ยวไปพ้นไปเกี่ยวไปยัง
โอเกี่ยวแตาสิบสิบกับหน่วย
สิบหน่วยนี่ล่ะ
สิบกับหน่วย ดับแปดสิบกับหน่วยนะครับ
แปด
เอฟ ซี
ดับสิบหน่วยนั่นน่ะ
เอาครับ ครับดับสิบหน่วย
ดับทุกหลัก
เอาครับแคปหน้าจอไว้นะครับ แนวทางงามอยู่ในปูหวน
งามงามผู้งวดนะ
ถือใจถือใจผู้งบประมาณหน่อยแล้วปูเหล็กวิ่งฟันมาเม็ดเดียวคือหกนะครับ เอฟ ซี หกเม็ดเดียว
ฮอดโค้งสุดท้ายนี่มีซ้ำนี่ล่ะนอกจากที่
โค้งสุดท้ายมาสิมาถ่ายใส่เยกปูมีหกคู่หนึ่งเนาะ
จังหวะมีซ้ำนั่นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกหมอก เอาครับ เอฟ ซี เบิ้งสคริปต์ให้ดีเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับ มีหกศูนย์ หกหนึ่งหกสอง หกสามหกเก้าหกห้า ปูวงกลมให้สองคู่นะครับ เอฟ ซี ก็คือหกสองกับหกสาม แล้วก็สุด
ซื้อหมดรถหกคู่นี่ล่ะคันบ่เขาออกตัว
มันมันว่าหลายเนาะปูเนาะซื้อสุดเต็มไว้รถหกคู่
หลายคู่ดอก ตุน คือจับใส่ เลขหกตัวเดียว
สุดสามตัวก็แค่ปูเอาหลักร้อยมาใส่ให้คือศูนย์นะครับ เอฟ ซี ศูนย์หกสาม
สูตรสูตรเด่นมันนี่มันมันมันวิ่ง หกกับแปดตอนนั้นมันสิจับแปดนำมานะ
อื
เพราะว่าแปดมันดับขาดไปแล้วก็มันเหลือเหลือหกตัวเดียวก็เลยจะเฮ็ดให้ขาดขาดไปเลยซ้ำนี่
ม เอาแบบว่าดับแบบขาดไปเลยแปดนี่
เออตามธรรมดาแปดมันก็เด่นในหลักสูตรอยู่แต่ว่ามันดับก็เลยเอาแปดออกตามว่าสิสิวิ่งสองตัวสิหกกับแปด
โอ
บัดดับสูตรนี่มันมันบ่ใครหลุด
้ นี่คือที่มางวดนี้ที่วิ่งไปหกเม็ดเดียวนะครับไอ้ซี่ปูว่าแดดแปดดินดับ
อืม มันมา หกกับแปดนั่นล่ะ
ครับสูตร
ตามนั้นมันสิวิ่งสองตัวสิจับแปดนำนะก็เลยบ่จับแปด ก็เลยเอาแปดออกให้เหลือหกตัวเดียวเท่านั้นแหละ
อืม
เขาก็คือเขาไว้แหละ
เขาคือเขาหลุดคือหลุดแม่นบ่ปูอ่าฟันธงถือใจเลยสายวิ่ง
มีเท่านั้นตัว ฟันธงไปเลย
สายวิ่งจวดเม็ดเดียว
ถ้าดับอยู่ก็เหลือตัวเดียวตรงนั้นเหลือหก
อ่าอย่าลืมสุดสามตัวน้ำเด้อ เอฟ ซี ศูนย์หกสาม ศูนย์หกห้า ศูนย์หกสอง แปดนี่ปูว่าดับหน่วยสิบนี่ดับ เลยเป็นที่มาของวิ่งหกเม็ดเดียวนะครับเอา
ตามหลักมันเลขวิ่งมันหกกับแปด
ครับ
มันเป็นเลขเด่นอยู่แต่ว่ามันเป็นเลขดับ
ถือใจ ครับ
แต่ว่าอันดับส่วนเด่นเขาก็เอาไว้อยู่ดอกอันนี้คือมันก็สิเป็นหลายคู่หลายตัวไว้มันก็สิยุ่งยากก็เลยเอาเท่านี้นะ
ครับ
เอาคือดับก็ดับไปเลยนะบ่ต้องไปลังเลมัน
ครับปู อ่า มักชอบแคปหน้าจอพิจารณาครับฝากตอนกัน แนวทางของปู่ห้าเก้าสี่ชุดบนเบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณปู่ที่แบ่งปันแนวทางให้ที่ทางช่องและมีโชคมีลาภกัน สาธุครับปู่